เอาละครับผมก็เจอกันที่เกมนี้เลย Christmas Carol นะครับ โอเค มีอยู่ที่ 116,000 นะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ผมจะจัดแบบว่า 20,000 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ รอบแรก ก่อนจะจัดขอไหลสัก 50 หมุนนะ ไหลเอาเชิงก่อนครับ ไม่แน่อาจจะได้เล่นของฟรีก็ได้ ก็นาฬิกา 4 อันนะครับ ได้เล่นของฟรีเลย แต่ก็ต้องมานะ ตอนนี้เจอกันช่วงเวลา 5 โมง 3 นาทีครับ วันอาทิตย์มันก็จะตึงๆหน่อยนะ ตึงแทบทุกเกม เฮ้ย มาดิ ไหวเปล่า ไหวเปล่าเนี่ย เหลืออีก3ครั้ง สงสัยคงไม่ไหวนะครับ ของฟรี ไม่น่าจะมีครับ เปิดตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆ มาซื้อเลยแล้วกัน หมุนน้อยคูณเยอะดีกว่า หมุนเยอะคูณน้อย 5 หมุน 10 5 หมุนคูณ 10 นะครับ จัดมาเลยรอบนี้ มีเจอยู่ครับ ให้มาก่อนเลย 8,200 แค่เมกาเองนะครับ อาหารจานว่าง <laughs> โอ้โห มันต้องโดนเป็นผีนะแพงอะ ตัวที่แพงสุดอะ เหลือแค่รอบเดียวอะ ทำไม เฮ้ย โดนอยู่ครับ โอ้โห นี่ไง เป็นไง ทำให้เล่นไปครับรอบนี้ เคกำไรอยู่นะ ไม่ได้แบบนี้สิเพื่อน โอ้โห เอาจัดเลยอ่ะ นี่ไง เซ็นไปดิครับ กำไรเฉยครับ คิดว่าจะไม่กำไรแล้วว่ะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะเพื่อน เฮ้ย ขาดอีกอันน่ะ ถ้าอีกอันก็คือได้เล่นของฟรีเลยนะเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ เก็บตกข้างนอกครับ แบบนี้แสดงว่าแจกผมลุยต่อเลย ไป เหมือนเดิมครับ 5 หมุนคูณ 10 นะ เราแบบเน้นคูณเยอะๆไว้ก่อนเลยครับ ถ้ามันไหลมันก็แจกอ่ะ เฮ้ยอันนี้มีวาย นี่ไงคืนมาดิครับ คืนไป20,000นะ คูณ10อย่างลั่นเลยครับทุกคน แต่ไม่รู้จะได้1เท่าหรือเปล่า กำไรมาแค่ 5,000 ครับ ลองทบดูสิ 40,000 เลยไหวเปล่า จัดมาครับรอบนี้ ลองแบบว่า10หมุนคูณ5แล้วกัน เน้นหมุนเยอะหน่อย โอเคโชคดีที่ยังไหลให้ แต่ไหล ก็ขอให้มันโดนตัวแพงๆหน่อยนะ จะขึ้นคูณ10แล้วนะครับ มาเลยมาเลย นี่ไง คูณ10ไปดิครับ โอ้ เอาเซเอาเซ เหลือ5หมุนน่ะ เฮ้ยมี A ว่ะเอาจัดไป เหลือครึ่งนึง คูณ13ไปที่เรียบร้อยแล้ว14ไป โอเค ไหลไปเลยไหลไปเลย10ต่อเนื่องครับ ต้องอย่างนั้นดิ16โอ้โหเรียบร้อยครับคืนนี่ครับรออะไรล่ะพวก เซ็นนะ เหลือ3ทีครับ ต่ออย่างเดียวอย่าว่าวเยอะ อันนี้แหละบอกเลยว่าชุดใหญ่นี่ไงชุดใหญ่ไหมล่ะ <laughs> โอ้โห ชุดใหญ่ดิครับจังหวะนี้ ให้มันได้แบบนี้สิ โอ้โหกำลังแจกเลยนะครับเกมนี้เอาอีกทีนึงไง นางพญาผมขาวครับนี่ไง คูณ20ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยเลยเมื่อกี้อย่างลั่นเลยโชคดีที่มีวายอ่ะ โหถ้าโดนเป็นผีนะบอกเลยว่า ลั่นมากกว่านี้แน่นอนน่ะ เรียบร้อยดีครับขึ้นมาที่ 240,000 ครับพอเลยแล้วกันนะเกมนี้ รู้เรื่องครับเน้นหมุนหมุนน้อยๆแต่คูณเยอะๆได้อยู่ครับเกมเนี้ย